วันนี้เรามาดูการทำขี้ไส้เดือน เริ่มจากเตรียมขี้วัว ไส้เดือน แล้วเราก็เอา ขี้วัวมาเลี้ยงไส้เดือนก่อนจะเอาขี้วัวมาเลี้ยงไส้เดือนเนี่ย ต้องไป หมักแช่กับน้ำก่อน ให้ ขี้วัวมัน ย่อยสลายไปนิดนึงก่อน ให้มันสลายมันเกาะกัน พอเลี้ยงได้สักพักนึงเราก็ ขี้ไส้เดือนมันก็จะขึ้นมาเป็นขุยข้างบนเลยแล้วเราก็ปาดปาดเอาข้างหน้า อันนี้วันนี้เขากำลังแยก เอาขี้ไส้เดือนออกนี่ได้อายุแล้วก็ ปาดเอาขี้ไส้เดือน ไปใช้งานสำหรับทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ ตอนนี้เขากำลังคัดแยกอยู่ นี่คือขี้ไส้เดือนที่คัดแยกแล้วแต่วันนี้ขี้ไส้เดือนไม่ค่อยสวยเลยมันเปียกไป
มีไส้เดือนไหมจ๊ะ
อันนี้เป็นไส้เดือนที่เลี้ยงอยู่ นี่ยังไม่ได้อายุ เดี๋ยวจะเคาะมันจะขึ้นมานี่เห็นนะ มันจะขยับขึ้นมา ไหนขอดูตัวไส้เดือนหน่อย เอาตัวไส้เดือนขึ้นมาดูหน่อยดิ นี่ไส้เดือนจะพันตัวพันเล็กๆอย่างเงี้ย จะไม่ใช่เป็นไส้เดือนทั่วๆไปอะ
อืม
เนี่ย
อืมมีตัวเล็กตัวใหญ่อืม
นี่ลูกมันออกมาเต็มเลย
อืม อืม นี่รุ่นลูก
รุ่นลูกมันมั้งเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย
อืมรุ่นใหญ่ <laughs> ลูกทั้งนั้นเลย
นี่ลูกมัน เดี๋ยวนี้จะต้องไปแบ่งออกอีกหน่อยเพราะมันเยอะไป
มันก็ไต่ลงที่เดิม ตัวเล็กเยอะ ยวบยาบยวบยาบ
ตัวยาวไหมไหนจับขึ้นมาดูนี่ ตัวประมาณไหนตัวลูกๆมันอะ เอาใส่มือเลย
นะ
มันจะเล็ก อีกหน่อยเดี๋ยวมันก็โตพอโตขึ้นมันตัวใหญ่สุดแค่ไหนนี่ตัวใหญ่ในตรงเนี้ย
มัน มีใหญ่กว่านี้อาจารย์ใหญ่กว่านี้
เหรอ
นี่ใหญ่กว่านี้ นี่รุ่นกลาง นี่ใหญ่มีใหญ่กว่านี้